สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูขนมจากค่ะ ขนมจากที่วันนี้นะจะมาบอกสูตรวิธีการทำแบบง่ายๆเลย แล้วก็ทำออกมาแล้ว ขนมเนี่ยมีความหอมของใบจากมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเนื้อขนมที่นุ่มนะคะ แล้วก็ยืดหยุ่นแบบนี้เลย และขนมจากบางทีเขาก็จะมีสีออกดำๆเนื่องด้วยว่าเขาจะต้องใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวดำแป้งข้าวเหนียวดำเราไม่มี เราก็จะใช้วิธีการอื่นแทน แต่ว่าสีก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ และวันนี้จะทำยังไง วัตถุดิบเยอะไหม ยุ่งยากหรือเปล่า และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือมะพร้าวค่ะ ขูดมาเรียบร้อยแล้ว แอดมินใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกค่ะ อัตราส่วนและปริมาณทั้งหมดแอดมินจะวางไว้ที่ใต้คลิปนะ มาดูวัตถุดิบต่อไปใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือกะทิค่ะ ต่อด้วยแป้งข้าวเหนียวค่ะ ถ้าอยากจะให้เป็นสีเขียวก็ใส่น้ำใบเตยลงไป แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ออกเป็นสีม่วง แอดมินวันนี้ก็จะใช้เป็นอัญชันค่ะ ใช้อัญชันใส่น้ำลงไปเล็กน้อย ต้มให้สีของอัญชันออกมา พอต้มให้สีอัญชันออกมาแล้วเราก็จะนำไปกรองค่ะ ตอนนี้ก็ต้มแล้วนะคะ สีของอัญชันก็จะเป็นสีฟ้า กรองแล้ว พอกรองแล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปนิดจากสีฟ้าก็จะกลายเป็นสีออกม่วงๆค่ะ และวันนี้เราจะใช้น้ำนี้ละค่ะทำขนมจาก ต่อไปค่ะ เราก็มาเริ่มทำกันเลย ก็ใส่แป้งลงในชามผสม จากนั้นก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ค่อยๆใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป แล้วก็ ใส่เป็นกะทินะคะ เราจะไม่ใส่ไปทีเดียว แล้วก็คนพร้อมกันเลย ไม่นะคะ ค่อยๆใส่ไปแล้วค่อยๆเทกะทิลงไปค่ะ อีกอย่างหนึ่งขนมไทยเพื่อความกลมกล่อมนะคะ ก็จะต้องมีด้วยนะ ก็คือเกลือค่ะ มีความหวานแล้วก็ต้องมีการตัดเกลือเล็กน้อย แล้วนี่ก็ใส่ทยอยใส่เป็นน้ำกะทิลงไป แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ พยายามให้ส่วนผสมเข้ากัน และหลักสำคัญเลยก็คือต้องให้น้ำตาลมะพร้าวละลายนะ ขั้นตอนต่อไปที่บอกในข้างต้นก็คือเราจะใส่เกลือลงไปค่ะ ขนมจากเวลาเราซื้อเขากินเนี่ย เปิดออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสีออกดำๆม่วงๆนะคะ นั่นก็คือเขาใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวดำ ทีนี้จะหาซื้อยากค่ะ เราก็ ส่วนมากเขาจะขายแต่แป้งข้าวเหนียวสีขาวนะ เราก็มาปรับเอาโดยใช้สีของน้ำอัญชันนี่แหละค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีจะใส่เป็นสีเขียวก็คือใส่เป็นน้ำใบเตยก็ได้ แต่วันนี้แอดมินก็เลือกเป็น สีของอัญชันค่ะ หรือไม่บางคนก็อาจจะใส่มันม่วง ใส่ผงของมันม่วงลงไป แต่วันนี้แอดมินก็สะดวกที่อัญชันนะคะ ก็จะได้สีม่วงๆอ่อนๆของอัญชันค่ะ ต่อไปค่ะใส่มะพร้าวทึนทึกลงไป บางคนอาจจะใส่เป็นมะพร้าวอ่อนก็ได้ แต่สมัยโบราณเนี่ยเขาจะใส่เป็นมะพร้าวทึนทึกค่ะ ตรงนี้ก็คลุกเคล้าไปเรื่อยๆ สังเกตดูว่าน้ำตาลมะพร้าวละลายแล้วหรือยังจะต้องละลายให้หมดนะ เดี๋ยวแอดมินก็จะคลุกเคล้าแบบนี้จนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ เสร็จแล้วมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เตรียมเป็นน้ำมันพืชน้ำมันรำข้าว นะคะ จากนั้นก็เตรียมเป็นทิชชู่ แล้วก็ใบจากวันนี้มีคลิปนี้เกิดขึ้นได้ก็คือน้องเอาใบจากมาฝากค่ะ ก็เลยจัดเป็นเมนูนี้มาฝากเพื่อนๆค่ะ แล้ววันนี้ก็จะใช้เป็นไม้กัดด้วยนะ น้ำมันทาไปที่ใบจากเพื่อไม่ให้ขนมติดใบจากค่ะ เสร็จแล้วมาเริ่มทำกันค่ะ ให้เรานำใบจากมา2อันแล้วก็ประกบกันแบบนี้ แล้วก็ใช้ไม้กัดเล็กๆค่ะ กัดเพื่อ ให้ ใบ2ใบนี้ติดกันค่ะ แล้วก็จะปิดซ้ายขวาแบบนี้ จากนั้นก็ตักแป้งค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะก็พอ เกลี่ยให้เท่ากันเรียบร้อยก็ ทบซ้ายแล้วก็ทบขวาเลยค่ะ สมัยนี้ที่เอมี่ไปซื้อเขากินเนี่ยส่วนมากเขาใช้แม็กแล้วนะคะ ไม่ค่อยใช้ไม้กัดแล้ว จากนั้นก็ใช้ไม้กัดค่ะ กัดหัวกัดแล้วก็กัดท้ายค่ะ แบบนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูอีก1อันค่ะ จริงๆแล้วแอดมินเนี่ยพยายามจะซื้อแป้งข้าวเหนียวดำนะคะ แต่ว่าหาซื้อไม่ได้หาซื้อยากมาก ก็เลยใช้วิธีนี้ใช้น้ำอัญชันนี่แหละค่ะ แต่ว่าน้ำอัญชันน่ะมันก็ยังให้ความเป็นสีม่วงที่อ่อนๆอยู่ แต่รสชาตินะคะก็ ชิมมาแล้วก็ยังอร่อยค่ะ อัตราส่วนทั้งหมดนะ เดี๋ยวก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ เสร็จแล้วเรานำไปย่างใช้ไฟอ่อนๆย่างไปเรื่อยๆพลิกกลับไปกลับมาค่ะ แล้วก็ย่างไปจนกว่าขนมจากจะสุกค่ะ
ไม่ใช่รู้ไหม ตัดให้มันน่าออกมามันยาวเกิน
เดี๋ยวพอย่างสุกแล้วมาดูกันค่ะ ก็จะได้มาแบบนี้ ขนมจากความพิเศษของเขาก็คือจะหอมใบจาก ขนมที่ได้มาเนี่ยก็จะมีความหวานมีความมันแต่หลักๆเลยก็คือหอมใบจากค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำขนมจากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ